เรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยนะ มันจะมีอยู่สองอย่าง คือเขาบอกว่าพระอรหันต์เนี่ยจะมีอยู่สองอย่าง แต่เราจะเอาอย่างไหนเนี่ย เราก็ค่อยมาฟัง คืออย่างที่หนึ่ง เกิดขึ้นเพราะบุญญา อีกทั้งสังขารา ก็ไม่เปื้อนธุลีดิน จะแบกกลด สละ สละ สละกิเลสให้สูญสิ้น ในชีวิตของท่านไม่เคยมี คืออุปมาให้ฟังว่าพระอรหันต์ขีณาสพของพระพุทธองค์เนี่ยมีอยู่สองลักษณะ ว่าด้วยบุญอุปถัมภ์กับว่าด้วยการอุปัฏฐาก ว่าด้วยข้อปฏิบัติอุปถัมภ์ ว่าด้วยการปฏิบัติอุปถัมภ์ เคยมีพระอรหันต์หลายองค์เนี่ย โอ้ ท่านออกจากพระราชวังมาปั๊บ โอ้ นี่พระพุทธเจ้านี่นะ แต่เขาว่าพระพุทธเจ้านี่แสดงธรรมะนี่สุดยอดจริงๆนะ เดี๋ยวจะไปฟังธรรมท่านก่อน เครื่องทรงกษัตริย์ยังไม่ทันปลดเลย ไปขอฟังธรรม บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยอ่ะ กลดก็ยังไม่ได้นอน ผ้าจีวรก็ยังไม่ได้ใส่ แต่อรหันต์เกิดขึ้นทันใด คนยังสงสัยว่าอะไรเป็นผู้บันดาล ทุกคนก็ยังสงสัยว่าอะไรหนอเป็นผู้บันดาลน่ะ อันนี้คืออรหันต์เกิดแล้ว เกิดเพราะบุญกุศล แต่อรหันต์องค์ที่สอง อรหันต์คนที่สอง ไอ้เรื่องความศรัทธา มันก็พอมีอยู่ แต่ไอ้เรื่องเคียงคู่ นี้มันแสน ไอ้เรื่องเคียงคู่ นี่มันแสนจะยุ่งยาก เวลาท่านเทศนา บอกว่าให้ตัดความยุ่งยาก ฟังแล้วมันกระด้าง ตัดแสนจะยากใจ คือมันจะทำลายเนี่ยให้มันยุบ ให้มันหมดอาลัยตายอยากเนี่ย มันแสนจะยุ่งยากใจ หอบเลี้ยงสังขารและครอบครัว จนชีวิตหมองมัว แทบจะเป็นจะตาย จนวันหนึ่ง จนวันหนึ่ง สังขารเกือบฉิบหาย ไม่มีอะไรจะไปต่อรอง เดินก้มหน้าปลงตกเข้าวัดเชตวัน ไปนั่งกราบกรานองค์พระปฏิมา คือองค์พระพุทธเจ้า ละล้ำละลัก พูดออกไปว่าขอองค์พระศาสดาเมตตาข้าผู้น้อย ความทุกข์ความยากความลำบากลำบน มันสอนให้ลูกสับสน จนชีวิตกับด่างพร้อย มาในครั้งนี้เหมือนกับคนเลื่อนลอยเหลือว่าเหลือชีวิตน้อยๆเพื่อเป็นธรรมเพื่อเปิดทางบารมี พอพระพุทธเจ้าท่านเห็นแค่นั้นแหละก็บอกว่า หมดสิ้นแล้ว ไอ้เรื่องข้อกังขา สิ้นแล้ววาสนา กันพอดิบพอดี นับจากนี้ไป เธอจะสุขีสุขี เพราะตถาคตนั้น จะแสดงธรรมให้เธอฟัง ยกเอาธรรม ที่ขึ้นชื่อว่าสูงสุด ให้บุคคลผู้นี้หลุดออกจากวัฏฏะสงสาร หวังว่าจะให้เข้าสู่พระนิพพานโดยยกเอาสังขารนั้นมาเป็นรูป เป็นธรรม ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาท่านก็อธิบายธรรมะทำไปท่านก็บอกว่า หมดสิ้นแล้วครอบครัว ไม่มีอะไรที่จะไปเปลืองตัวอีกแล้ว สังขารก็เหลืออยู่เหมือนกับเรือแจวรอวันล่ม แล้วจะไปห่วงทำไม พยายามปล่อยวางปลงให้ตก อย่าไป งันงกตั้งเหตุและสงสัย อันคำว่ามีมันก็ยังไม่ใช่ ไอ้ว่าจะเอาอะไรก็จงปล่อยวาง พอพระพุทธองค์ท่านได้ตรัสอย่างนั้นเพียงแค่ 3-4 ประโยคปั๊บ คนที่ว่ากายมันบอบช้ำจิตมันบอบช้ำมาแล้วมันใช่หนี้ใช่กรรมหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยนะ มันก็ไม่มีอะไรสงสัยอีกแล้วแหละใจมันวางพร้อมกำกับรูปธรรมนามธรรม ที่คราวนี้ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์แบบ เขาเรียกว่า ก่อนที่ว่าตนเองจะสิ้นอายุขัยอ่ะ มันสงบนิ่งไปเลยรูปธรรมก็ถูกทำลายนามธรรมก็ดับไป พร้อมๆกัน บรรลุเป็นพระอรหันต์ พอบรรลุไปแล้วพระพุทธองค์ท่านก็เลยบอกว่า ผู้นี้บรรลุแล้ว ให้ไปออกบวชได้เลยห่มผ้ากาสาวพัสแล้วแก่แล้วไม่ต้องไปแสดงธรรมะหรอก คอย เขาเรียกว่าคอยรับทานญาติโยมก็พอแล้ว ทีนี้พอท่านแก่แล้วขึ้นมาท่านก็ไปบิณฑบาตไม่ได้ท่านก็นั่งเฉยเลย ทีนี้พระที่ยังบวชเรียนอยู่ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ย เขาก็มาอุปถากท่าน ด้วยบุญบารมีของพระอรหันต์นั้นก็ปรากฏขึ้นมาว่า ทำให้พระน้อยพระนิดที่บวชใหม่นี่เนี่ย ได้อานิสงส์อีกหนึ่งต่อ ได้ฟังพระไว้ได้ฟังธรรมะนี่ก็อีกหนึ่งต่อ ได้สร้างบุญกุศลเนี่ยร่วมกันเนี่ยสองต่อ พอได้สร้างบุญกุศลไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหตุทำให้ภิกษุผู้ยังเข้าไม่ถึงมรรคผลเนี่ย ทำยังไงล่ะ ตะพายกลดตะพายบาตรเดินออกไป เดินไปธุดงค์แหละเดินไป จะไปนั่งตรงไหนเทวดาก็รัก พิจารณาธรรมข้อไหนก็โอ้สบายสบาย คือมันโล่งโปร่งสบาย ไม่มีอะไรไปรบกวนให้รำคาญ นะไม่มีอะไรไปรบกวนให้รำคาญเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าภิกษุผู้นี้ว่าง่ายสอนง่าย ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าอุปถากพระแก่ๆซึ่งเป็นพระอรหันต์โดยไม่ตั้งข้อรังเกียจบิณฑบาตเลี้ยงชีพบิณฑบาตไม่ทันฉันไป จากนั้นเป็นต้นมา พิจารณาธรรม ได้สักพักหนึ่ง เขาบอกเอาไว้ว่าภิกษุอย่างนี้เนี่ย พิจารณาธรรมไม่เกิน45วันก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะอะไรล่ะหนึ่ง เป็นภิกษุผู้ไม่มีบาปว่าง่ายสอนง่าย อุปถากพระแก่ เป็นพระอรหันต์ คือไม่ เขาเรียกว่า ไม่ตั้งข้อรังเกียจ ก็เลยเป็นเหตุทำให้45วันท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์โดยฉับพลัน ทีนี้คนที่บรรลุเป็นพระอรหันต์โดยฉับพลันและง่ายที่สุดนั้นเนี่ยมักจะไม่มีธรรมะ มักจะไม่มีธรรมะ แต่คนทั้งหลายนี่มองไม่เห็นนะ พระองค์นั้นเนี่ยท่านไม่เห็นค่อย มาพูดเรื่องข้อปฏิบัติเรื่องธรรมะอะไรมากนักเลยอ่ะ แต่พระกลุ่มนึงโอ้โห เอาท่านมาคุยเลยนะว่าไปเจอเสือตรงนั้นไปเจอป่าตรงนั้นไปเจอโจรตรงนั้น โอ้โหฝนตกฟ้าร้องนี่มันพัดกดนี้หายไปนู่นอีกท่านยังตะเกียกตะกายเก็บกดขึ้นมาแล้วก็ย้ายจากที่นี่ไปบำเพ็ญที่ตรงนั้น โอ้โหทำไมการปฏิบัติของท่านนั้นนี่ ดูแล้วเนี่ยโอ้โหมันเข้มขลังขนาดนี้นี่ แต่ทีนี้พระอรหันต์มองบุคคลผู้เทศนานี้น่ะพูดอย่างนี้น่ะ นั่นเพราะบุญกุศลไม่อุปถัมภ์ คือบุญกุศลมันไม่ค่อยมาก โอ้ย ท่านพระอาจารย์ ท่านไปยังไม่ถึง3 เดือนเลยท่านโผล่หัวมานี่เนี่ยนี่ท่านน่ะได้ทำหรือเปล่าเนี่ยนี่ โอ้ก็ไม่เป็นไรดอกโยมไม่เป็นอะไรหรอกท่านอย่างเงี้ยไม่เป็นหรอกท่านพระบวชใหม่ นี่นะเนี่ยนะ ผมเนี่ยผ่านไปผ่านมากุฏิของท่านเนี่ยรู้สึกว่า ท่านนี่จะเงียบฉี่ซะเหลือเกิน อะไรอะไรก็ไม่รู้สึกว่าจะไม่แสดงธรรมะอะไรออกมานี่ บวชแล้วนี่ท่านจะนั่งกินนอนกินอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย ท่านดูสิ สำนักอันนู้นกุฏิอันนั่นเนี่ย นี่ เขาคุยแต่ธรรมะนะ ประสบการณ์ในการธุดงควัตรนี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะ โอ้ ก็ได้ ก็ไอ้นั่นก็เขาถนัดอย่างนั้นแหละ ท่านพระบวชใหม่ ส่วนผมเนี่ยไม่ได้ถนัดอย่างนั้นหรอก แต่เราไม่รู้ว่าท่านบรรลุธรรมเพราะอำนาจบุญกุศล ทีนี้บุญกุศลเนี่ยคนจะมองไม่ออก เพราะมันเรียบง่าย มันไม่โลดโผน และมันไม่มีอุปสรรคมาขัดขวางมาก แต่คนทั้งหลายไม่เคยชอบ บอกว่าอันนี้นี่ อันเนี้ยยังไม่คงแก่เรียน ยังไม่ใช่พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระเหล่านี้ไม่เข้าข่าย ไม่ศรัทธา โอ๊ย ไม่ศรัทธา ไม่เอา ไม่เอา คนทั้งหลายก็ถือหนังสือนี่แหละไปจด ไปจดเลยว่า ก้าวแรกท่านออกธุดงค์ไปเจออะไรบ้าง ท่านจดมา เผื่อผมจะไปธุดงค์บ้าง ผมจะได้หลีกไอ้ตัวนั่น หลีกไอ้ตัวนี้ จดรายละเอียดเยียบเลย แต่หารู้ไหมว่า นั่นคือกรรมมันสอนให้พระภิกษุทรมาน แทนที่จะได้ ก็เลยนั่นไป ก็บอกว่า เออ เนี่ยพระบวชใหม่ เดี๋ยวผมจะบอกนะ เนี่ย นี่ ต้องมีสตินะ เพราะว่าไอ้หมู่บ้านนั้นเนี่ย โอ้โห ไอ้เนี่ยฆ่าพระตายไปหลายคนแล้ว ไอ้ห่านี่ ได้ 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 อย่างนั้นผมจะไม่ไปหมู่บ้านนั้น เลี่ยงไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ไอ้หมู่บ้านนั้นอยู่นานๆ แล้วทำไมท่านอยู่นานเหรอ ก็เพราะว่ามันเหมาะแก่การบำเพ็ญน่ะ มันอยู่นานได้ มันเหมาะแก่การบำเพ็ญ แต่เขาไม่บอกรายละเอียดว่าเป็นอะไร ในที่สุด ภิกษุสงฆ์ผู้บวชมาในพุทธศาสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์มีอยู่สองประเภท หนึ่ง บรรลุเพราะบุญกุศล กับบรรลุเพราะวัตรปฏิบัติ ที่นี่วัตรปฏิบัตินี่ โอ้โห มันนานนะ 3 ปีจะบรรลุหรือเปล่า แล้วใน 3 ปีนี่เจออะไรบ้าง มีใครบรรยายความทุกข์ร้อน ความลำบากของตนเองมาให้คนทั้งหลายเขาเห็นเนี่ย มีบ้างไหม เฮ้ย ไม่อยากขายชีวิตที่เขาเรียกว่าที่ไร้วาสนา ไม่คนฟัง โอ้ เหนื่อย เหนื่อย ไม่เอา ไม่เอา ท่านอาจารย์เล่าหน่อยเถิดนา เล่าหน่อยเถิดนา เอ้ย เอาอย่างนี้ สร้างกุศลก่อน สร้างกุศลมันมากๆ แล้วต่อไปท่านจะได้สบาย เอ๊ะ สร้างกุศลแล้วเนี่ย มันจะสบายยังไง คือหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรน่ะเขาอิ่มเขาได้บุญได้ทานกับเราเนี่ยเขาจะได้ไม่ตอแยเราเขาจะได้ไม่มาพลางเราในวันที่เรานั้นจะได้มรรคผล อันนี้ต้องทำนะอันนี้ต้องทำนะ พอทำไปทำไปทำไป ฉะนั้นบุญกุศลนั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อการระงับไม่ให้วิญญาณธาตุนั้นเนี่ยเห็นเราแบบจริงจังเห็นเราแบบเป็นศัตรูกับเราเนี่ยมันคือไม่ได้ไม่ได้ คือเห็นเราและเป็นศัตรูกับเราเนี่ยแสดงว่าเรามีกรรมมีเวรกับเขา ไอ้นี้ต้องชำระวิบากกรรมด้วยทานบารมี ถ้าจะไม่ไปพูดว่าเฮ้ย ไอ้เจ้ากรรมนายเวรข้าเป็นลูกพระพุทธเจ้านะข้าไม่กลัวหรอกเว้ย มาเลยนั่งกรรมฐานแข่งกันก็ฆ่าเลยนั่งแล้วมันไม่ขี่ก็ให้มันรู้ไปที่นั่งยังไงต่างๆมันก็ต้องเจ็บขี่เจ็บเยี่ยว ไอ้ขณะเจ็บขี่เจ็บเยี่ยวนี้แหละมันยังไม่มีกรรมฐานวิญญาณเข้าแทรกได้ง่ายๆนะ วิญญาณเข้าแทรกได้ง่ายๆ ต่อให้กรรมฐานยังไงตอนเช้าก็ต้องไปบิณฑบาต ถ้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านนี่ก็รถก็ไม่ชนตายนะ แต่ถ้าไปบิณนู่นทางสี่เลนรถวิ่งไปวิ่งมานี่ต้องระวังต้องใช้สติสองเท่านะ มองซ้ายนะมองขวาด้วยมองซ้ายนะมองข้างหน้ามองข้างหลังนะโอ้ลำบากลำบาก ไม่ได้ไม่ได้ ฉะนั้น บุญกุศลหรือทานบารมีเนี่ยมันไปคุ้มครองชีวิตเราเนี่ยในวันที่เราเดินทางเข้าไปสู่ ประตูมรรคผลหรือว่าประตูแห่งพระนิพพาน โอ้ยไม่อยากอ่านดอกชีวิตของไอ้คำว่าชีวิตของคนมีบาปกว่าจะบรรลุเป็นพระอรหันต์นี่เขียนแต่เรื่องยับเยินของชีวิตโอ้ยไม่เอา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  ไม่เอาแล้ว แม่ไม่มีเรื่องดีเลย มีแต่เรื่องลำบากลำบนไม่เอาหัวมันแล้ว หลวงพ่ออีกองค์หนึ่งที่ไม่ชอบความลำบาก และก็ไม่ชอบ เอาชีวิตที่มันเขาเรียกว่ามันลำบากลำบากนี่ไปขายให้คนฟังเอา ไง มันไม่ค่อยชอบมันชอบความสบาย ถ้าจะอยู่วัดวาก็ให้เหมือนกัน ก็สายตาตันไหนก็ให้เหมือนอย่างทิพยวิมาน มันไปในลักษณะใจมันชอบมองอย่างนั้น คือมันชอบคนละอย่าง คือให้มีทานเนี่ยรองรับ ให้มีทาน ไม่ใช่ว่าแดงเอ้ย ไอ้นี่มันหรูหราเกินไปนะนี่ มันไม่ได้นะนี่ลูกเอ้ย นี่มันไม่ได้นะนี่ คนจะไม่กราบไหว้บูชานะเนี่ยนี่ ถ้าไอ้นี้เนี่ยมันหลงนะ มันหลงนะ มันหลงนะเนี่ย มันหลงแน่นอนเลย อะไรอะไรก็หรูหราไปหมดนี่มันหลงนะเนี่ย ไม่ได้ ทวยเทพเทวดาเขาบอกว่ายังไงว่า 10 นิ้วของมนุษย์มันจะมีค่าสักเท่าไหร่ มันจะเท่ากับ 10 นิ้วของเทวาบูชาท่านได้ยังไง อย่าเป็นภิกษุนั่งอยู่ในดวงใจของมนุษย์เลย ค่ามันต่ำเกินไป จงมาเป็นภิกษุนั่งอยู่ในดวงใจของเหล่าเทวาเถิด ค่ามันยิ่งใหญ่กว่า นี่คือคำแห่งท้าวสักกะเทวราช นั่นก็คือหมายความว่า คือเขาบัญญัติเขาประกอบเอาไว้ว่าเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ ท่านแดง ถ้าเกิดมีญาติโยม 1,000 คนนี่ไม่ได้นะนี่หลงนะ ท่านแดง ไอ้แค่ 10 นิ้วของมนุษย์มันจะบูชา มันจะมีค่าสักเท่าไหร่ ต้องอยู่ให้เหล่าเทวาบูชาท่านยิ่งใหญ่กว่า ในที่สุด เขาก็เลยลิขิตให้หลวงพ่อนั้นอยู่ในสภาพอย่างนี้ อยู่ใน คือต้องอยู่แบบดีสักหน่อยหนึ่งนะ ถ้าจะมานั่งแบบซกมกอย่างนี้ โอ้โห ท่านแดงเอ้ย มันมีความสุขนักนี้ ที่จะอยู่ในสภาพอย่างนี้นะ ถ้าจะปลงนะ มันก็คงไม่น่า ก็มันไม่น่าจะปลงถึงขนาดนี้ มันก็น่าจะปลงแบบมีศักดิ์มีศรีสักหน่อยนึง ถ้าปลงขนาดนี้นะ ไม่ต้องมาอยู่พระอรหันต์หรอก อยู่พระยาจกเนี่ยเขาปลงยิ่งกว่าท่านอีก พระอรหันต์ยังปลงไม่เท่ากับพระยาจกนะ ทำไมล่ะ ก็พระที่เขาไม่มีวัดวาอาราม เขาอยู่แบบกระท่อมกระท่อมเนี่ย ไอ้นั่นเนี่ยเขาน่าจะเป็นพระอรหันต์นะ ไอ้นั่นน่ะเขาน่าจะเป็นพระอรหันต์เร็วนะ แต่ก็บอกว่า โอ้ย ไอ้นี่มันจนโพดเลยเทวดาเอ้ย สู้ไม่ไหวหรอกนี่ ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ทุกอย่างเนี่ยมันบุญมันจัดสรร บุญเนี่ยเขาจะจัดสรรเรื่องราวทุกอย่างให้เรา เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งค่าดอกว่า เราจะสมถะขนาดนี้ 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 ไม่จำเป็น เขาจะบัญญัติของเขามาเลยว่า เออ เอาแค่นี้แหละ พอละ อย่างนั้นอย่างนี้ พอละ อย่างนี้อย่างนี้ บอกเลย อย่างถ้าเป็นของหลวงพ่อนะ ถ้าเป็นของคนอื่น หลวงพ่อไม่รู้เขาหรอกว่าเขาคิดยังไง แต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อก็อย่างนี้แหละ แต่ว่าเราสร้างคุณอะไรไว้นี่มันได้อย่างนั้นนะ เออ มันได้อย่างนั้น เราต้อง คือเราอย่าไปประมาทนะ อยู่ใต้ชีวิตคน มันตกนรกทั้งเป็น แต่ถ้าเป็นเณร มันก็ทุกข์ใหญ่ เป็นเณรตลอดทั้งปีทั้งชาตินี่ไปโดนพระใช้ตายไม่รู้เรื่องนะ อยู่ใต้คนนั่นเนี่ย อยู่ใต้คนเนี่ยมันมีกรรมมีเวร แต่ถ้าเป็นเณรมันก็ทุกข์ไม่หายสักทีอะ เข้าใจไหมล่ะ เขาจึงอุปมาให้ฟังว่า จะเป็นยังไงก็ช่าง ก็ขอให้มีวาสนา อุปถัมภ์ค้ำจุนวันที่เรานั้นเนี่ยจะสบายบ้าง มันก็จะดี